088 088 2493 085 227 7005 นะครับแล้วเดี๋ยว เราจะทำการสาธิตนะครับ ให้พี่น้องเห็นว่า โกโก้อินทผลัมเนี่ยอย่างที่ผมเคยพูดไว้เนี่ยนะฮะว่า
ครับ
รสชาติเนี่ยมันมีความอร่อยอันนี้เป็นสูตรของบังมุตตอฟา
แนะนำโกโก้ก่อนครับ
นะครับอ่ะแนะนำโกโก้อันนี้เรามีจำหน่ายแล้ว
ครับผม
นะครับเรามีจำหน่ายแล้วด้วย
มันเป็นยังไงโกโก้
นะฮะ โกโก้อินทผลัมนะครับโกโก้อินทผลัมอันนี้เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าอะไร
ครับ
4 in 1 นะครับ
อืม
4 in 1 4 ใน 1 นะครับซึ่งมีเกี่ยวกับพวกของแร่ธาตุอาหารนะครับต่างๆนานาแล้วก็เป็นที่
ครับ
ชื่นชอบในเด็กๆนะครับแล้วเป็นอาหารเช้า
ครับ
ได้เป็นอย่างดีเอาแกะเลยครับเดี๋ยวเราจะทำการสาธิตนะครับให้กับพี่น้องเห็นนี่หนึ่งซองเป็นอย่างนี้ครับนี่ และซองเนี่ยแพ็คอย่างสวยงาม นะครับซองนี้แพ็คอย่างสวยงาม นะครับอ่ะ ในเวลานี้คุณมันซุดครับ
ยังไงครับ
เดี๋ยวเราเคลียร์พื้นที่กันสักเล็กน้อย
อืม
นะครับนี่เป็นรายการสดสดจริงๆนะครับอ้าวขยับทุกสิ่งอย่างมาไว้ทางด้านนี้
ครับ
นะครับอ่ะขยับ และตรงกลางนี้อันนี้จะเป็นพื้นที่นะครับจะเป็นพื้นที่
พื้นกระจก
จะเป็นพื้นกระจกนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเอาน้ำแข็งมานะครับ
ครับ น้ำแข็งด้วย
น้ำแข็งด้วยอ่ะ
อ่ะเตรียมนี่ก่อน
เตรียมน้ำร้อนก่อน
ครับผม
นี่นะครับน้ำร้อนนะครับนี่เขาเรียกว่าน้ำร้อนนะครับกระติกน้ำร้อน
นี่คุณแนะนำตัวโกโก้ไปก่อนเดี๋ยวผมจะเตรียมของให้
โอเคตัวโกโก้อินทผลัมเนี่ยพี่น้องครับ1ห่อมี20ซอง
ครับ
20ซองราคา 250ราคา250บาทนะครับ1กล่อง1ห่อไม่ใช่1กล่อง
ครับ 280 บาทครับ
280 บาทขอมาอัพด้วยครับนะครับ นี่ห่อใหญ่เป็นอย่างนี้นะครับห่อเล็กเป็นอย่างนี้และเป็นที่ชื่นชอบนะครับของพี่น้องหลายๆท่านนะครับที่เคยรับประทานไปบอกว่ามีความอร่อยนะครับอ้าววันนี้นะครับพี่น้องเราจะทำการสาธิตนะครับ การทำโกโก้อินทผลัม
ครับ
นะครับการทำโกโก้อินทผลัม ซึ่ง จะอร่อยสักแค่ไหนนะเดี๋ยว มาดูกัน
เริ่มทำโกโก้ก่อนเลย
เริ่มทำโกโก้ก่อนพี่น้องครับอันนี้ผมจะใช้ปริมาณโกโก้เนี่ย2ซองนะ2ซองนะครับเพื่อที่ จะให้พี่น้องเห็นนะครับ
ตัวนี้นะตัวนี้
ผมจะใช้โกโก้เนี่ย2ซองนะครับเดี๋ยวนะ
สองซองใช่ไหม
ครับใช่3สิ
อ่ะสามสามครับอย่าดูอย่าดูอย่าดู
ใช้ โอเคครับนะครับ3ซองนี่พี่น้องและเนื้อโกโก้นะครับ มีความหอมของโกโก้นะครับแล้วก็
ครับ
นี่และอันนี้นะครับเป็นโกโก้ที่ผสมมาแล้วนะครับเราทำรสชาติเนี่ยจะลงตัวเป็นอย่างยิ่งอันนี้เนี่ยบังมุตฟาบอกผมเลยนะบอกว่าถ้าใส่เป็นพวกคาราเมลหรือว่านมข้นหวานเนี่ยจะ
ครับ
อร่อยมากแต่ในวันนี้นะครับเราจะไม่ใส่นมข้นหวานหรือคาราเมลครับ
เพราะไม่มี
เพราะเราไม่มีแต่เราจะใส่เป็น
เราเตรียมน้ำผึ้งมา
น้ำผึ้ง
ครับ
นะครับเป็นน้ำผึ้งแทน แล้วพี่น้องทำให้ลูกหลานนะครับหรือจะทานเองก็ยังได้นะครับใช้แก้วเท่านี้พอพี่น้องอย่าไปใช้แก้วใหญ่โตมโหระทึกมากนะครับอ่ะ2 ซองนะครับเพื่อความเข้มข้นนะครับแล้วก็ความอร่อย
ครับ
เห็นไหมฮะ ไม่มีที่ไหนนะพี่น้อง
จริงๆเนี่ยพี่น้องเอาแบบธรรมดาก็ได้หมายถึงว่าฉีกซองแล้วก็ใส่น้ำร้อนซองเดียวแก้วเล็กๆนะ
ครับ ครับ
แล้วก็ดื่มได้เลยแต่นี่เป็นสูตรพิเศษอันนี้เป็นสูตรพิเศษ
ครับดื่มได้เลยก็ได้อันนี้เป็นสูตรพิเศษนะครับอ่ะ
อร่อยมากเลย
ยังครับ
<laughs> อย่าง
นะครับพี่น้องจะเห็นได้ว่านะฮะ
เข้มข้น
ความเข้มข้นของโกโก้เนี่ยมันมีอยู่มากเพราะว่าอะไรพี่น้องอย่าลืมนะครับว่าเดี๋ยวเราจะต้องใส่น้ำแข็งไปอีก
ครับ เดี๋ยวผมเตรียมน้ำแข็งให้
นะครับเราจะต้อง เตรียมน้ำแข็งนะครับเต็มแก้วนะครับ นะครับแล้ว พี่น้องหลายท่านบอกว่าเฮ้ยแหมเสียงเนี่ยมันเหมือนคนชงกาแฟมาเองเลยไม่ใช่นะครับแต่เราพยายามตีอย่างนี้พี่น้องถ้ากล้องจับดูหน่อยนะกล้องจะเห็นไหมว่าตีให้มันมีฟองขึ้น อ่ะนี่พี่น้องจะเห็นว่าฟองขึ้นนะฮะอ่ะ นะครับอ่ะตรงนี้ด้วย นะแม่ ขอบคุณตากล้องมากๆบอกเฮ้ยมันไม่ทั่วนะครับเผอิญว่าผมไม่มีตาล่างนะฮะผมก็ต้องพยายามคนนะครับ นะพอตีเสร็จปุ๊บพี่น้องครับเดี๋ยวผมจะ หยิบตรงนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะตักฟองอย่างนี้มาให้พี่น้องดูนะ นี่ถ้าพี่น้องจะเห็นว่า
เป็นฟอง
ใช่ตรงนี้แหละพี่น้องคือความอร่อย
ครับ
นี่พี่น้องเห็นไหมนี่นะครับฟองอย่างนี้แหละคือความอร่อยอ่ะนะเดี๋ยวผมตีอีกนิดนึง พี่น้องก็จะเห็นความเข้มข้นนะครับความเข้มข้น เสร็จแล้วปุ๊บพี่น้องอย่ารอช้าครับ
เทลงไป
โอ้โหพี่น้องยังไม่เสร็จเพียงเท่านี้
ครับ
เพิ่มรสชาติและความอร่อยอีกนิดนึงเอากล้อง
เดี๋ยว ต้องหยอดอะไรก่อนไหม
อะไรนะฮะยังครับยังครับ
ต้อง ใส่อันนี้ก่อน
เราจะใส่อันนี้ก่อนนะครับเราจะใส่อันนี้ก่อน
ครับ
นะครับ ปุ๊บนะฮะ
เทลงไป
เสร็จปุ๊บพี่น้องนี่เป็นสูตรบังมุตตอฟานะครับต้องยาซากันลอบังมุตตอฟามากๆนะครับ อยากเจอตัวจริง
มาที่ไว้ได้
มาที่ไว้เลยนะครับ
มาใกล้ๆหลังละหมาดบ่ายนะ
นี่ ใช่พี่น้อง
ได้มาทานข้าวด้วย
อ่ะกล้องจับหน่อยครับพอโรยลงไปเสร็จปุ๊บผมจะขอน้ำผึ้งหน่อย
เอาน้ำผึ้งไหนดี
ขวดน้ำผึ้งอยู่ตรงนู้น
ได้ได้เดี๋ยวผมไปหยิบให้
ครับคุณมันซูดอ่ะพี่น้องจะเห็นว่ามันเป็นฟูขึ้นมาเป็นภูเขาอ่ะจับสักนิดนิดนึงครับขอจับสักนิดนึงนะฮะ
จับแล้วจับแล้ว
จับแล้วนะฮะมันจะฟูขึ้นมาสักเล็กน้อยนะครับ หลังจากนี้เราทำอะไรพี่น้องครับด้วยน้ำผึ้งลานนานะครับน้ำผึ้งไทยลานนานี่แหละพี่น้อง
ตัวนี้ก็มีขาย
มีขายจะเพิ่มรสชาติความอร่อยโดยการที่พี่น้องดูนะครับเป็นความหวานที่ได้จากธรรมชาติมันเข้มข้นมากแล้วเราก็จะทำการโอ้กรึบเท่านี้พอ
มันเข้มข้นมันจะช้านิดนึง โอ้โห พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อูมามิพี่น้องนะครับอ๋อพี่น้องครับ
โปรดิวเซอร์ใหญ่บอกเหลือให้ด้วย
เพียงเท่านี้นะครับเพียงเท่านี้ที่ แล้วถ้าเรามีหลอดใหญ่ๆนะพี่น้องหรือว่าเรามีอะไรที่ตักทานได้นะครับเพียงเท่านี้
ใช้ช้อนตักเลย
อย่าง บางท่านเนี่ยนะครับก็ รับประทาน ท่านแน่
ครับ
นะครับ อ่ะ เดี๋ยวให้พี่น้องได้ถ่ายรูปสักเล็กน้อยนะฮะเนี่ยอ่ะพี่น้องลองถ่ายรูปสักเล็กน้อยอ่ะ
ครับ นี่เพิ่มเติม
อันนี้เพิ่มเติมไปนะครับอันนี้เพิ่มเติมไป นะครับอ่ะ
ครับ
พี่น้องครับ เชิญดื่มครับ <laughs> อันนี้ก็คือโกโก้อินทผลัมนะครับซึ่งนี่ พี่น้องจะเห็นว่าตรงนี้เป็นน้ำผึ้งระหว่างน้ำผึ้งกับน้ำแข็งนะครับแล้วก็ตัวเนื้อของโกโก้นะครับและด้านบนนี้เป็นโกโก้ที่เราราดเหมือนคาราเมลนะครับ
ครับ
อ่ะ
กลับหัว
กลับหัวกลับหางอีกผมอ่ะนี่นะครับพี่น้องเป็นโกโก้อินทผลัมเจ้าของสูตรนะครับบังมุตตอฟาของเรา
นี่เลย ครับ ครับ
นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมีสูตรของลุงแสด้วย
อ่ะมีอีกสูตรด้วย
มีสูตรของลุงแสถ่ายรูปหน่อยครับช่วยถ่ายมีไหมฮะ อ่ะโอเคเรียบร้อยนะครับต่อมาครับ เราก็จะทำการ
นี่เป็นโกโก้ผาลำ
โกโก้อินทผลัมสูตรลุงแสนี่เป็นไอ้นี่นะ
ครับ
อินทผลัมไซเดอร์
ผาลำไซเดอร์
ใช่ นี่พี่น้องครับ
ครับ อร่อยมากเลย อือหือ
อร่อยมากๆนะครับเดี๋ยวเวลาพี่น้องทานเนี่ย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการอ่านนั่งอ่านหนังสือนะหรือแม้เราจะอยากท่องจำอัลกุรอานนะ
ครับ
ก็สามารถที่จะ
อื้อหือ
ทำได้พี่น้องมันอร่อยจริงๆอัลฮัมดุลิลละห์
เข้มข้นเข้มข้น
พี่น้องดูความเข้มข้นของน้ำผึ้งนะ
อืม
ซึ่งอันนี้เนี่ย
อ่ะพอละ
คุณมาซุดลองดู
ไม่ไม่เดี๋ยวค่อยลองเดี๋ยวค่อยลองไม่เป็นไร
เดี๋ยวค่อยลองให้มา พี่น้องครับแล้วเดี๋ยวผมจะดื่มนะครับเดี๋ยวผมจะดื่มนะ
เสียดายไม่มีหลอดนะจริง
ดื่มให้พี่น้อง ใช่นะครับอ่ะเดี๋ยว ผมจะดื่มนะ
อ่ะเวลาหมดแล้ว
ความเข้มข้นที่ลงตัวนะครับพี่น้องตอนนี้ต้องลาพี่น้องไปก่อนผมกับคุณมันซุดนะครับเดี๋ยวเราไปอร่อยกันต่อหลังไมค์
ครับ อืม ครับ ครับ
นะครับอ่ะสำหรับวันนี้นะครับอย่าลืมนะครับโกโก้อินทผลัมมาแล้ว 027354935 สำหรับวันนี้ผมและคุณมันซุดต้องลาไปก่อน
ครับ
นะครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์